สวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่ใน Roblox Epic Mini Game ครับเห็นหน้าขาวๆแบบนี้ไม่ใช่หน้าขาวนะครับหน้าแป้งต่างหากวันนี้เราอยู่ใน Epic Mini Game เป็นเกมใน Roblox นะฮะ คือตอนนี้มันจะเป็นมินิเกมเล่นแบบมาเรื่อยๆเลยครับเป็นมินิเกมมาเรื่อยๆเลยเกมแรกมาแล้วครับเป็นไก่อะไรสักอย่างครับ ต้อนไก่นะฮะมีพายกระซิบมาว่าต้องต้อนไก่แบบนี้เข้าเล้าจัดไปเรื่องต้อนไก่เนี่ยเราถนัดอยู่แล้วเพราะใน Minecraft เราก็เลี้ยงไก่ถึง2ตัว ไปเลยไก่ เราต้องเข้าเล้าเราใช่ไหม ไก่ไปเล้าเรา อย่าทางนี้อย่ามั่วโอเค1ตัวหุ้ยไก่เพชร มานี่อย่า โอเคโอเค นั่นแหละสวยงามสวยงามอุ้ยเข้าไปเลยเข้าไป สวยโอ้โหเราได้เยอะเลยครับจากตะกี้อย่า ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น มีแมวด้วยแมวมาจากไหนไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นโอ้โหของเราได้เยอะโอ้ยแต่คนนั้นได้ไก่เพชรทั้งสองอ่ะ ขโมยได้ไหมเนี่ยไปขโมย โอ้โห หัวเบคอนหัวเบคอนไม่มีไก่แล้วหาไก่ยากเหลือเกิน เราฝั่งนู้น เอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันนะ เร็วก็ไปเข้าเล้าเพื่อความ ได้คะแนนของเราตอนนี้เหลือ10วิสุดท้ายเท่านั้นครับเหลือ10วิสุดท้าย ไม่น่าทันตัวไหนแล้วครับ7วิน้องไก่อย่าเพิ่งหนี ไปเข้าเล้าไปเข้าเล้าไปเข้าเล้า ไปเข้าเล้าโอ้ยของเราอยู่อันดับที่3นะครับได้มา8ตัวเป็นอันดับที่3เลยในเกมแรกนับว่า เวลิกูดติด1ใน3ก็เยี่ยมยอดครับ เกมต่อมาเป็นรูปที่ขุดไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง ขุดหาแร่มีคนบอกมาพายกระซิบ ขุดเลยเหรอ
ยังรอเวลา
โอเครอเวลาคลิกรัวๆเลยเกมนี้ต้องคลิกรัวๆ
ทำที่ขวา
ไปเลยเราตรงเราสายตรง มีคนเดียวที่ได้ คนนั้นต้องเป็นเราอย่างแน่นอน
มีคนได้แล้ว
อะ ไวจริงๆแดนแดน2244ได้ไปเราไม่ได้
ให้กดอะไรวะ
ต่อมาบิ๊กบอมบูม ชื่อนี้ ต้องเกี่ยวกับระเบิด
เสียง
หาคนที่ต้องโดนระเบิดเสียงโชคพายกระซิบบอกมาอ๋อเข้าไปกด
ใช่ให้เราเลือกอันที่
โอเค กดต้องรอด สีของช่องเรานั่นคือสีน้ำเงิน เราจะเลือกสีน้ำเงินแน่นอนถ้าเราได้ไปเอาละเราได้ก่อนเลย Postman 1150อ้าว
ไปเลือกสีแดงกันเลยเอารอดรอดรอด
อ้าว รอดแบบงงๆ ขอให้เจ้าโดน มันให้เราเลือกไหมเนี่ย สีน้ำเงินโดนเต็มๆ ทั้งที่เราเลือกสีเหลือง อะไรครับเนี่ยแบบนี้ ดูแมปต่อไป เกมต่อไปตกปลา ห้ามตกปลาโดนฉลามพายกระซิบบอกมา เรามาเริ่มกันในเกมที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ตกปลาเรื่องตกปลานี้บอกเลยว่าถนัดมากเพราะผมนั้นคือนักตกปลาอันดับหนึ่ง ฉันไม่เชื่อเว้ย เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดูปลาทองอ่ะ <laughs> วืดแบบนี้
ให้เอาขึ้นเอาขึ้น
ปลาฉลาม นี่ไง นี่ไงปลาทองนี่ไงโหความไวนี้ เจ้าได้แต่ที่ใดมา นี่ไง เกี่ยวนะเกี่ยวเกี่ยวนะเกี่ยว เกี่ยวนะเกี่ยว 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 เกี่ยวนะเกี่ยวมาแล้วอุ้ยอุ้ยเร็วหูหูเร็วมากแต่เรายังทัน เกี่ยวนะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวนะเกี่ยว19ตัวแล้ว เกี่ยว เกี่ยวอ้าจุ๊บโอ้โห เฉียดฉลามถ้าเราได้ฉลามแล้วก็เรือเราต้องพังอย่างแน่นอน ชูชูชูไม่โดนอะไรเลย เกี่ยว ได้ทั้งหมด23ตัวเป็นอันดับที่3อีกแล้วCongratulation ตอนนี้คุณเลเวล2แล้ว คอยสามารถซื้ออะไรได้ อ๋อ ซื้ออันนี้ได้ โอ้สัตว์เลี้ยง เดินตามตลอดเวลาจัดไปงามๆเรียบร้อย จัดไปแจ่มๆน้องหมู น่น้องหมูกระปุกออมสินอันนี้คงต้องผ่านด่านอย่างแน่ๆปลากัวปลากัวนัวกินี ไปเลยเรื่องปลากัวนี่บอกเลยว่าหมูอย่างข้างหลังเราถนัดอย่างแน่นอน ฮูชุบ ฮูชุบ ฮูชุบฮูชุบฮูชุบโอ้โหน้องหมูตามมาดีๆโอ้น้องหมูเราโหดมากครับน้องหมู โอ้โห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 ดมากโหดมากโหดมากโหดมากครับผม
แต่ไม่ใช่ไม่ได้
ธรรมดาถ้าที่ไหน ฝีมือระดับนี้ map ต่อมามี map ที่เป็น right on
กระโดดห้าม
กระโดดห้ามโดนแสงพายกระซิบบอกมา <laughs> map จะเริ่มภายใน5วิ4 3 2 1จัดไปงามๆเอาละเราอยู่ตรงนี้น้องหมูหลบดีๆนะน้องหมู ได้เลยครับผมจะหลบดีๆดีมากน้องหมู โอ้โหสายฝนแบบนี้ฟึบโอ้ย ไวมากเฮ้ยเดี๋ยว มาเลยครับ ตั้งใจ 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 ตั้งใจ
โอ้เขาไม่เคยเล่น
หลบหลบ โอ้ยเกือบตาย หลบหลบหลบดีๆ หลบ หลบหลบมันมาแล้ว ไวมากครับไวมากตอนนี้มัน
อุ้ยถือว่าเก่งนะเนี่ยเขาเนี่ย
map ที่มีชื่อว่าฟุตบอล โอ้โหเรื่องฟุตบอลนี้ผมบอกเลยว่าผมถนัดอย่างมากรวมถึงในเกมนี้ผมมั่นใจว่าผมเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุด ในเกมนะ ดูกันว่าผมสามารถทำประตูได้หรือไม่
เฮ้ยมีคนเดียวเหรอ
อะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อตกใจ
มาดิ ผมเป็นกองหน้ายิงแบบโรนัลโด ยิงแบบโรนัลโดยิงแบบโรนัลโดแย่งมานี่มานี่เอาบอลมา ตอนนี้ครับเลี้ยงหลุดเดียวไปแล้วครับเพนกวินเพนกวินน้อยก้อยใจยิงแย่งแย่งยังไงแย่งยังไงวิ่งปาดหน้า
วิ่งปาดหน้า
รถเข็นช่วยด้วยน้องหมูอยู่ไหน มันน้องหมู ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ไม่ได้บอลอีกแล้วเราสกัดเสียบสกัดไปแล้วกองหน้าไม่มีกองหน้า ผมจะเป็นโกเป็นผู้รักษาประตูเอง ถ้าบอลมาผมจะเสียบมัน มาลุมมาตุมมาลุมมาตัวกันมากเพื่อนยิงยิง yes เอาละครับ1-1ครับตอนนี้เหลือเวลาแค่20วิตัดบอล โอ้ กองหลังแบบนี้น้องหมูไม่ช่วยอะไรเลยหุยหุยมันยิงมาเซฟโอ้โหเซฟดีมากครับ เซฟดีมากวิ่งหลบไปแล้วครับมาแล้วครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วไปครับเร็วเร็วเร็วน้องหมูน้องหมู ลูกบอลหายไป Blue team win อยู่ดีๆลูกบอลหายไป ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ครับเป็นมินิเกมสั้นๆก็ไม่สั้นนะคลิปก็ไม่น่าสั้นเลยถ้าชอบแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Postman นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกผมนะครับว่าอยากให้เล่น map อะไรหรือเกมอะไรนะฮะหรือว่าอยากให้มี part 2คอมเมนต์ว่า part 2เดี๋ยวเรามีมาแน่นอนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ Postman ด้วยนะครับส่วนคลิปวิดีโออื่นๆกดดูที่ตรงนี้เลยนะครับ Stop.